ก็สวัสดีผมวันนี้จะมาให้ดู ลูกเต๋าแองเจลแต่ไม่ได้ซื้อนะมีคนซื้อไปละ ก็
8
<coughs> เดี๋ยวให้เขาทอยดูแต่เขาไม่รู้อัพเต็มยังผมรู้สึก แสงไม่เปล่งประกายเท่าที่ควรนะ นี้เราเล่นกับสาวน้อยคนนี้เนาะ
더블 12
ก็มีเครื่องรางก็โอเคพอใช้ได้ อันนี้ก็เต็นตุ๊กเคเครื่องรางพอใช้ได้เหมือนกัน
9
นี่คริสตินผมเครื่องรางถือว่าโอเคนะเป็นแบบที่ใช้ได้เหมือนกัน
6
นะทีมเราครับทีมเราแบบสมานมาฉันสามัคคีกันดีครับผม
발전 소 가동 9
นี่
마이턴
ไปเบอร์รถเลยได้ไหมเบอร์10เบอร์รถเนี่ย ไป
10
อ่ะโอเคตรงนี้ก็ได้เกาะก็ได้เกาะไม่ถึงเอาเกาะก็ได้
발전소 가동
ไฟจันโซคาโดครับผม
7
คริสตินทำอะไรคริสตินครับคริสติน <laughs> ตรงนี้ชี้ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวกลัวเขาโดน
8
ว่าแล้วเชียวจะโดนแน่ๆเลย มีกัดป้องกันไหมเนี่ย ไม่มีกัดป้องโอ้
지역이 축소되었어요.
อ๋อมีกัดป้องกันเหรอ
주거 지 역 건설
ซื้อมาเหรออ๋อโอเคมีการนางฟ้าโอเค เอาแล้วตุ๊กเคเราโดนแล้วครับตุ๊กเคโดนสไลด์ automatic อีก
9
แถม auto อีก automatic โห
포춘 카드
อ่ะบริจาคมาซะ ให้เรา
마이턴
เบอร์5เนาะเบอร์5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 
5
อ่ะเบอร์5อ่ะ เรายิงเป็นคนแรกเลย เอาหนักๆเลยก็ได้มันจะได้เงินเท่าไหร่เนาะ
7
7ครับผม7ยิงเลยไม่หนักเลยกลางๆมา โอ้37อ๋อโอเคเอายิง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 ได้เงินเท่าไหร่เดี๋ยวดูซิ นิดเดียวเองโถเอ้ย27 บาทเอ้ย27เอ้ย16 วอน 2,000 เยน 2,000 เซน <laughs> ไม่เป็นครับอ่านไม่เป็นไม่รู้อะไรงง คริสตินเอาละคริสตินทำอะไรคริสตินทำอะไร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
6
ตรงนี้นะจะได้ไหมเดี๋ยวดู เขตอาคมเอาทีมเราเองโอเคสมานฉันท์สมานฉันท์สามัคคีของผม
10
10เอาเลยน้อง น้องสาวเชียงใหม่ของเรานี่เอง เอาเลยยิ่ง ปั๊บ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 เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่โอ้นิดหน่อยไม่เป็นไรก็ได้ยิงแล้วกัน <laughs> 16 วอนเท่ากันครับผมโอ้โห แม่ใจตรง
6
เอ๊ตุเค ตุเคทำอะไร ตุเคทำอะไร
주 거지역 건설
อ๋อตรงนี้เหรอ
마이 턴
ไม้กัดไปเบอร์9เลยเดี๋ยว ไอ้เบอร์10เนาะเบอร์10เลย
10.
อ่ะได้แล้วอีกหนึ่ง victory
이 럴 수가.
ยอมนิดหน่อย
지역을 인수했어요.
อย่าเต็มอย่าเต็มเดี๋ยวมันเอา landmark แน่ <laughs> อย่าเต็มอย่าเต็ม คาคาไว้ก่อน
더블 4.
เอเซนเอาทำอะไรของเรามาแย่งเมืองแย่งที่เรามาจองกันนะ
5.
เฮ้ยคริสตินยิงมั่งเฮ้ยคริสตินยิงมั่งเฮ้ยคริสตินยิงด้วย เฮ้ยอย่ายิงแรงอย่ายิงแรง
3.
โอเคโอเค แค่สะกิดเหมือนมดกัดครับผมสะกิดเหมือนมดกัด ดับเบิลดับเบิลมดกัดมดกัดมดกัดนิดหน่อยนิดหน่อยมดกัด กี่วอนกี่วอนดูสิ เยอะเหมือนกันนะ ใช้ได้ <laughs> เหลือเชื่อจริงเลยยิงนิดเดียวได้เยอะเหมือนกันนะ สาวน้อยเราทำอะไรเอ่ย
5.
โอ้ยโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันมาหาเราแล้วตาใครเอ่ย โอ้ยเราโดนแน่ๆเลย
11.
มันสร้างแรงมาตุ๊กเคเราสร้างแรงมาอ่ะ
주거지역 건설.
เรียบร้อยเรียบร้อยโดนแล้วเรียบร้อยแล้วไม่ทันอย่างนี้ครับเล่น4คนเนี่ยเป็นอย่างนี้ผม
My turn.
ไม้กัดเบอร์9ดีไหมหรือจะเบอร์12เดี๋ยวเอาเบอร์เอาลองเอาเบอร์9แล้วเอาไม่ได้ว่ะนะน้องวัน
7.
ไม่ได้ฮะได้7ฮะไม่เป็นไร อ่ะสร้างแลนด์มาร์ค
주거지역 건설.
มันก็มีผิดพลาดนิดหน่อยของเวลาเราทอยมันก็มีนิดหน่อย
5.
เดี๋ยวไปตรงนี้ตรง สาวน้อยเชียงใหม่เลยเว้ย อย่าโดนนะจ๊ะ
8.
โอเค รอดตัวไปรอดตัว
포 춘 카드.
เฮ้ยทำไมโดนตรงนี้น้อยการดวงการดวง เดี๋ยวลองไปเบอร์นั่นเนาะ
9.
เอาตุ๊กเคเออ อย่าแรงอย่าแรง ขออย่าแรงอย่าแรง
9.
อย่าขออย่าแรงอย่าแรงเบาๆ เบอร์9โอเคยุงกัดนิดหน่อย เดี๋ยวไปเบอร์ตุ๊กเคดูนะจะได้ไหม เดี๋ยวไปเบอร์ตรงเนี้ยระหว่างตุ๊กเคเนี่ย เราอยู่สีชมพูแดงเนาะโอเค
My turn.
ไม้กัดเบอร์7ก็ได้เอาเบอร์7เบอร์7หรือไม่ก็เบอร์6เนาะเราเนี่ย อ้าวไปได้ไหมเดี๋ยวดูครับไปได้ไหม
6.
โอเค อีกหนึ่ง color ผม อ่ะโอเค มันต้องอย่างนี้ครับผม ยังขาดตรงนั้นนะมันไม่ได้ไปไงเดี๋ยวก่อน จะสวนทางกับซอมบี้ด้วยมั้ง
11.
แต่คงไม่โดนนะอ้าวคริสตินโอ้อย่าทำแรงอย่าแรงอย่าแรง
6.
เดี๋ยวเราต้องไปที่ตัวรถปีศาจหรือเปล่านะรถผีสิงเนี่ย1 2 3 4 5จะได้ไหมเอ่ย แรปเปิลครับผม นะร่างที่เท่าไหร่เมื่อกี้มองไม่ทัน <laughs> แปลงร่างแล้วเอาแล้วหมายไปไม่ได้แล้ว เบอร์5จะได้ไหมเดี๋ยวดู หวาดเสียวอยู่มันกด5จะได้5ไหม <laughs> เดี๋ยวเสียวอยู่
10.
อ๋อมาสร้างแลนด์มาร์คให้เอ้าโดนใครอ๋อตายมาโดนของเรา โถไม่น่าเลยอะ เรายืน
주거지역 건설.
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวแล้วเป็นซอมบี้แล้ว
7.
ไอ้ตุ๊กเคทำอะไรวะเฮ้ยตุ๊กเคทำอะไรวะ <laughs> เฮ้ยตุ๊กเคทำอะไรวะ
My turn.
เฮ้ยมันเบอร์5เนาะ อ่ะโอเค ได้แล้ว ชนะแน่นอน ตุ๊กเคโดนตุ๊กเคโดน ของหวังอยู่ที่คริสซิงคนเดียวครับผมจะได้ไม่ได้เดี๋ยวก็รู้ อู้ไปเลยอู้ไปเลย
포춘 카드.
โอเคลูกผีสิงไม่ทันแล้ว โดนเหมือนกันเอาแล้วโดนแล้วลูกผีสิงโดนแล้วโดนเรากัดกินเป็นซอมบี้เหมือนกัน เอาแล้ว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 เฮ้ยเร็ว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 
5.
เอาไทยทีมเราด้วยโอ้โห เขาเรียกสมานฉันท์สมานฉันท์สามัคคีของผมมาที่เดียวกันหมดเลย
6.
ไปตุ๊กเคตุ๊กเคไม่เป็นไรเรามีที่สำรองตรงนี้ครับผม ตุ๊กเค
My turn. 목적지를 선택하세요.
ไม่ต้องชี้หรอกเราไปอยู่แล้ว <laughs> มันแน่นอนครับผมได้ไปเลย Triple Victory ต้องอย่างนี้สิครับผม ลูกบาศก์ไม้ผม
어서 와.
โอเคไหนซิมีรางวัลเปล่านี่ได้เวลาได้รับรางวัลนะได้รางวัลยังดูซิ อ๋อเริ่มแล้วนี่ได้แล้วเนาะ ก็โอเคครับเดี๋ยวจบไปหนึ่งตาก็ เล่นๆกันอยู่นะก็ให้ดูนิดหน่อยละกันวิดีโอไม่อยากให้ยาว ก็ตอนนี้มีลูกบาศก์เงินมีพลังพิเศษด้วยนะ เก็บไปได้412ผมก็ขาดอยู่นิดหน่อยเดี๋ยวจะได้ลูกเต๋าแองเจลแล้วเมื่อกี้มีคนทอยมองไม่ทันเมื่อกี้ <laughs> มองทันหรือเปล่า ก็โอเคครับเดี๋ยวนำเสนอการเล่นแบบฆ่าเวลารอกันทีช่วง1 ทุ่มนะผม ขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยววันหลังอาจจะมีถ้าเป็นลูกเต๋าแองเจลนะจะมาทอยให้ดูนะผมโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ